อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ใครใครเขาก็รู้กันทั่วไป อยู่ดีๆก็ไม่เป็นไร แต่เมาเมื่อใดก็อย่าได้ถือสา
เนี่ยเพื่อนปรัชญาในการดื่มเปิ้นว่าคอแข็งเหล้าขาว คอยาวเหล้านอก คอกระจอกกินไวน์คอสบายสบายกินโค้กคอสกปรกยอกทุกยี่ห้อเว้ย
แล้วปรัชญาในการจีบสาวมีกับเพื่อน
มีเธอจะเป็นเมียใครพี่ไม่รู้ เธอจะเป็นชู้ใครพี่ไม่สน เธอจะเป็นกิ๊กใครพี่จะทน ขอให้เธอหน้าเหมือนคนแค่นั้นพอ
แล้วถ้าจีบมันมันมาทราบล่ะ
เอาปรัชญานี้ไปเลย อันผู้หญิงมีมากกว่าฝูงแยะ ฉันไม่แคร์เธอหรอกแม่ตาหวาน เห็นฉันงอทำเป็นงอนหน้ารำคาญ อีกไม่นานเธอก็แก่เหมือนแม่หา
อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา เราและเขาก็ไม่ต่างกัน เมาที่ไรและสนุกสุขสันต์ มีเรื่องคุยกันทั้งวันทั้งคืน
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเข่งฮูก่อนว่าสายตาคนเฮาเนี่ยมันมีอำนาจขนาดไหน
มันมีอำนาจอย่างใดวะ
มีอยู่วันหนึ่งห้าเตี้ยวไปปะใส่เสือโคร่งห้าจะล่นก็ล่นบ่ตัน
เออ
ห้าก็เลยใจสายตาจ้องตามัน
อืม
เสือมันก็จ้องตาห้า
เออ
จ้องกันไปจ้องกันมาเสือมันก็เลยหยุดอยู่กับที่
อ๋อ
ว่ายังไอ้อย่างหาสักอย่าง
อ๋อเสือมันกลัวสายตาคิงอ่ะ
เออก็เสือมันอยู่ในกรงมันจะแยะไอ้อย่างหาได้จะได้
เออ อย่าว่าแต่เสือเลยเมียฮานี่นะถ้าวันใดมันด่าฮา
อืม
ฮาก็ใช้สายตาจ้องตามัน
เออ
มันยิ่งด่าฮาก็ยิ่งจ้อง
เออ
ต่างคนต่างจ้อง
เมียคิงหยุดด่าเลยกะ
ทีบเข้าเบ้าตาฮาเนี่ยกะ
อ๋อเนี่ยอย่างเมียคิงถึงเทพล่ะ
ก็เมียฮามันไม่ได้อยู่ในกรงเหมือนเสือคิงรอบบา
อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ความสุขเขาเป็นเรื่องส่วนตัว เมาเฮฮาหน้ามืดตามัว เมาจนลืมตัวแต่ก็อารมณ์ดี
เฮ้ยเพื่อน ว่าแต่ว่าดีเด้อหามีเรื่องจะปรึกษาอย่างที่สักหน่อยได้กว่าวะ
คิงมีอย่างปรึกษาหาได้เลยเพื่อนเพื่อนฝูงกันมีอย่างต้องช่วยเหลือกัน
คือมันมีแม่ยิงอยู่คนหนึ่งเขามาชอบแฮนะ
เออ เออ
แต่แม่ยิงคนนั้นน่ะเขาไม่ลูกมีผัวแล้ว
อ๋อ
ถ้าไปมีอย่างกับเขาเนี่ยฮาผิดก็ว่าเพื่อน
เฮ้ยผิดแน่นอนเพื่อนผิดลูกผิดเมียเพื่อนมันหมดดิถ้าเลิกได้ก็เลิกเฮ้
เออนะฮะบอกเมียคิงแล้วเมียคิงมันก็บ่เชื่อ
<laughs>